ซื้อเขาบอกมึงเมื่อกี้คุณจะเล่นไมค์ครับ
แล้วคำว่า lucky block ไปไหนอะ
มึงมีอะไรที่บล็อกปะล่ะ
อ้าวไม่มีอ๋อลืม วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่น Lucky Block กันนะครับเราวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Data Pack ที่เราเคยเล่นกันไปเมื่ออ่าห้าหรือหกเดือนแหละ ก็คือ Data Pack Copy and Paste Wand นั่นเองก็คือว่ากระทานี้เนี่ยเราสามารถก๊อปบล็อกให้ทุกอย่างบนโลกนี้นะครับแต่ว่าบล็อกที่ไม่สามารถก๊อปได้เนี่ยก็คือ bedrock ทุกคนเขาบอกไว้หน้าเว็บเนาะซึ่งไอคลิปที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยคือตอนนั้นเราจับเวลา สิบห้า ทีให้หาของมาสู้กัน แต่ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาฆ่ามังกรกันทุกคนเราจะใช้คาถาแวร์อันเดียวเนี่ยเพื่อไปฆ่ามังกรกัน มาดูซิว่าจะรอดกันไหมสองคนนี้ เราต้องหาดวงตาให้ได้อะเริ่มมากูขุด gravel ก่อนเพราะว่ากูต้องไปลกไปเอา blaze ก่อนทุกคนได้ gravel มาแล้วเอาแล้วกูจะขุดมาแล้วภายหลังวะกูลืมเลยว่าไม้กูก็วางได้นี่หว่าเออตีหมูมี damage ป่าวะ กูหิวอาหาร กูจะเล่นรอดหรือเปล่าเนี่ยซึ่งตอนที่จะไปฆ่ามังกรเนี่ยผมคุยไว้ว่าผมจะเอาเตียงไประเบิด แต่ทีนี้เนี่ยบอกว่าเตียงมันไม่น่า work หรอ
มันไม่ work เพราะว่า เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
มึงเออรักไม่ได้เสียงเออมึงนะ
<laughs>
ซึ่งวิธีการก๊อปก็คือเราต้อง shift แล้วก็คลิกนะครับเพื่อเป็นการก๊อปแล้วก็กดคลิกขวาเพื่อวางอะทำอะไรอ่ะอ๋อขุดหาแร่ข้างล่างกูก็ลืมมึงไม่แบ่งปันอะไรให้กูเลยเนี่ยไอ้เกตเนี่ยเฮ้ย
แล้วมึงเห็นตัวค้างไหมกูก็ให้เนี่ยมึงไม่ใช้อ่ะ
ไม่มันขโมยไม้กูเมื่อกี้หนึ่งอันอ่ะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนโต๊ะ
ไม้ที่มึงขุดนี่คือไม้กู
เดี๋ยวกูเปลี่ยนโต๊ะคาเป็นอันอื่นแม่งเลยเนี่ย
แต่ไม่ได้กูก็ไม่ต้องการแล้วกูไปละใบ
อ่ะอ่ะได้แล้วไปช่วยขุดซึ่งในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ไม้ก๊อปวางอะไรทุกคนเพราะว่าเรายังไม่เจอเพชรของมีค่าอะไรเลยนะครับเราเจอแค่นี้เอง
เราจะลงไปชั้นล่างเราจะลงไปชั้นล่างเลยเว้ย
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันทำไม่ใช่เหรอบอยเฮ้ยอ้าวบอยแล้วมันก๊อปมันมันก๊อปไฟด้วยกูเพิ่งรู้เฮ้ยโคตรเท่อะโอ้อย่างนี้เหรอ
ก็มันกับทุกอย่างขุดไม้ที่ขุดไม้ทำไมพอขุด
เออ อ่ะผมก๊อปอันนี้ก่อนนี่หู มีถ่านไอ้มีเหล็กแล้วถ่านไอ้เหล็กเยอะมากโอ้ โอ้ยโอ้ยเห็นแล้วภูมิใจอ่ะมาคุณเลยเก้าบล็อกบอยได้เก้าแล้วแล้วไงต่อบอย
ก็ขาไปเผาดิ
โอเคเผาแล้วทำไงอ่ะเผาอ่ะ
นี่เอาไม้
อ่ะแป๊บนึงโอเคเฮ้ยจะด้วยเหล็กแล้วโอ้โหเออเดี๋ยวนะกูว่าก๊อปเตาเผาดีกว่าแล้วกูคาเตาเผาไปสองอันวะกูว่าลืมนี่ไง
เออใช้เผือกไม้มันขุดหินมันขุดง่ายแล้วที
โอ้ยเนี่ยทุกคนโอ้โหอันนี้กูโง่เองดูดิ
ทำเป็นบล็อกเหล็กด้วยนะ
อ๋อบอยคือถ้าเราก๊อปเตาเผาที่มีอาหารเดี๋ยวมันจะมีอาหารให้เลยเว้ยแล้วก็มีไม้ให้ในนั้นพร้อมให้เลยโอ้
เจ๋ง
เฮ้ยงั้นหมายความว่าถ้าอันนี้เหล็กเผาอยู่อ่ะเราก็ก๊อปปิ้งแล้วก็วางก็มีเหล็กนี่ไง <laughs> งั้นหมายความว่าถ้าเราเป็นโลกตา Ender แล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ก๊อปกล่องดิใช่ไหมเออเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ต้องอาหารเดียวแล้วบอยโอ้โห
โอ้โห
ทุกอย่างมันแบบ
ดีเนี่ย
super easy <laughs> ว้ายอะไรของมึงอ่าได้บล็อกเหล็กมาแล้วอ้าวมึงที
กลับมาละ
พีมึง ที พี เงี้ยเหรออ่ะก๊อปนี่บอยไปคุณเร็วเย้
กูเอาของกูคืนก่อน
เอาทำไมตัวนี้ก็มีมาเราก็แทนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเอา
เฮ้ยของกูหายเลย
เอาของกูแทนก็ได้เอาจริงนะผมว่าเราไม่ต้อง craft พวกอุปกรณ์หรอกเราแบบไปหาเพชรเลยดีกว่าเอา craft แค่แบบอุปกรณ์เหล็กก็พอแบบถือว่า pickaxe เหล็กเงี้ยอ้าว เดี๋ยวมึงเล่น Minecraft กาดแต่ว่าถ้ามึงเป็นนัก พี วี พี จริงมาโดน creeper ระเบิดที
ผมผมมีความลับที่ไม่สามารถบอกทุกคนได้ในตอนนี้
พีรัวๆว่า
กูเปิดเอ็กเลไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดจริงเหรอ
เออกูเปิดจริงไง
กูเชื่อมันดีไหมเนี่ยอ่าเผื่อใครสงสัยว่าที่ผมพูดมันคืออะไรที่ผมว่าให้ก๊อปวางใช่ไหมอ่าเรา craft กล่องมาปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่า craft กล่องมาแล้วเราก็ใส่เหล็กในกล่องเนี่ยไปสามสิบอันนะทุกคนดูนะ นี่ใส่ปุ๊บแล้วก็ก๊อปแป๊บนึงอย่าเพิ่งทำให้ทุกคนดูอยู่แล้วก็วางแล้วทุกคนดูนะเห็นไหมก็มีเหล็กในกล่องสามสิบอันโดยยัวเย้ยดูดิโอ้โห
เอ เอ เอ
อะไรเรียกอะไรเนี่ย
ของของหายไปแล้ว
เออช่างมันนี่กูมีเหล็กแบบเป็นกองเลยบอยโอ้โหว้ายอ่ะเอาไปเหล็กไปน้องนี่เอาไม้ไปด้วยเออกูรวย
ที่ก๊อปที่ก๊อปมาด้วย
อ่ะบอยนี่ไปเอ้าที่กอมหายเหรอแล้วไม่บอกอะไรนี่ดิไปลุยหาเพชรต่อโอ้ยหนทางเราไม่ยากบอย obsidian แล้วบอยต้องทำถังน้ำอ๋อถังน้ำไม่น่ายากหาแค่ลาวาพอขอแค่ obsidian บล็อกเดียวบอยเฮ้ยทองเราต้องใช้ทองด้วยบอย นั่นน่ะแต่ creeper มันอยู่อ่ะเออ
ทองทำไร
เออแล้วบอยเลยเออแล้วทองกูหาย
อ๋อเนี่ยที่ที่ที่กูตายยังไงล่ะวู้เจอแล้ว
อ้าว มันอยู่แค่ตรงนี้เองเหรอบอยถอดกล่องแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ craft กล่องมาโอเคแล้วก็ใส่เอากล่องใส่กล่องแล้วก็ก๊อปกล่องอ่ะก๊อปแล้วก็วางเอาวะกูจะก๊อปกล่องกูไม่ได้ก๊อปเทียนไอ้ยก็เนี่ยกูก๊อปกล่องอ่ะมาแล้วเนี่ยอ้าวกูลืมใส่ชุดเกราะอ่ะก็มึงไป craft กล่องเองแล้วกันนะ <laughs>
ไอ้ปอกกู
ไอ้แค่เชือกเกราะชิ้นเดียวเองนี่เกาะ
เออก็ชิ้นก่อนชิ้นเดียวมึงก็ไปคราฟดิ
<laughs> ไม่มึงก็ craft เองดิ
ทองในโต๊ะหกอันอะ
เออโอ้ย
ไม่กูได้กลิ่นกูได้กลิ่นเพชรอยู่แถวนี้ไปสิ
กูมึงได้กินได้ไงกูว่ามันแปลกๆแล้วไม่ใช่แล้วมึงขุดไปทางตรงมันใช่เหรอบอยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเจอแล้วข้างหน้าเลยทีเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ่ะ ไหนจริงไหม
นี่ไง
โอ้โหแล้วไงก็เจอจริงสรุปมันใช่จริงใช่ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเออคุณคุณไปเลยไม่เป็นไรบอยคุณไปเลยเดี๋ยวใส่กล่องก็ได้กูลืม <laughs> แล้วกล่องโอ้ยไม้กูหมดอ่ะกูวางไม้ก่อน
แล้วมันง่ายเกินไปวะแม่งเจอเพชรอีกอ่ะอ๋อ
ก็ <laughs> มึงเอ็กซเรย์จริงวะเนี่ย
เนี่ย กูจะโก้ทำไมเนี่ยว่ากูเอ็กเลยจริง
เอออ่ะเลเลจริงเอ่อไม่ต้องหาเพชรแล้วบอยแค่นี้พอละเดี๋ยวเราไปหาลาวาเลยแล้วเตรียมไปนรกเลยอ่ะแล้วก็วางแค่นี้เพชรก็มาเต็มแล้วนี่
ลาวาละเราแค่กดลงดิ่งไว้ก็เจอเว้ย
<laughs> อ่ะเนี่ยทุกคนบอยมาลองเปิดกล่องดูดิเนี่ยในกล่องมีแต่เพชรเลยอ่ะนี่หกเม็ดหกเม็ดโอ้โห
แล้วมึงก็เอาไปคราฟเป็นเอามารวมมันอีกใส่เป็นกล่องเดียวแล้วก็มารวมรวม
เออ เห็นแล้วภูมิใจอ่ะคือแบบ Data Pack นี่เป็น Data Pack ที่โกงมากโอ้ยดูดิเพชรหกสิบเม็ดกูเห็นแล้วก็ภูมิใจอ่ะบอย
ภูมิใจอะไรมึงโกง
เอ้านี่หกสิบเมตรหกสิบหกสิบรัวๆแล้วคาชุดเกราะไปเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวผมทิ้งอุปกรณ์เหล็กไปเลยกูไม่ใช้แล้วมึงไร้ค่าแล้วมึงประโยชน์แค่นี้แหละอุปกรณ์เหล็กทิ้งไปเลยนี่อ้าวแล้วมาทิ้งตรงนี้ มันเข้าตัวกูอีกดิ
เราเจอเพชรได้ไงกันนะ
<laughs> นั่นสิเจอได้ไงกันนักไอ้แล้วมึงมาโกงไงอ่ามาคาบโล่เลยปึ๊บเรียบร้อยบอยจะเอาโล่ได้ไหมฮาชิวอ่ะ
ชิวอ่ะเขาชิวอ่ะชิว
เออ อ่ะนี่เปิดกล่องเอาเลยนี่กล่องนี้เอาไปเลย
ขาเปลี่ยนหนึ่งมึงยังขี้เกียจเลยอ่ะ
เอาก็ไม้ก็ไม่พอไหนเอ้ยมันมือลืมท้า bucket อ่าได้ถังน้ำมาแล้วไหนเจอลาวาเหรอโอ้โห
นี่ไง
มึงขุดทางตรงเหมือนแบบใช้ใช้เอ็กซเรย์จริงได้โอ้ยกูช่วยแล้วเอ้ยมึงมึงอย่าตีกูนะเราออกไปข้างนอกกันเลยเราต้องวางไงอ่ะคือวางแบบติดน้ำให้น้ำมันหายไปเลยอย่างนี้เหรอ
กูได้ยินเสียง ไม่มึงต้องเอาน้ำให้โดนลาวาไม่ใช่ลาวาให้โดนน้ำ
อ่ะว้ายอ้าวอ๋อตุกตกใจโอเคได้แล้วปึ๊บอย่างนี้เออโอ้โห เห็นแล้วมันภูมิใจอ่ะอ่ะ
มึงภูมิใจอะไรวะกูถามจริงมันมีอะไรนะภูมิใจไฟแช็กก็ไม่มี
เอาแล้ว gravel กูหายไปไหนวะ
มี gravel สามอันนะเอาไปขุดไป
ตอนแรกผมเอา gravel มาแล้วมันหายไปไหนวะอ่ะโอเค เอาบอยมันไม่เป็น flint ให้อะบอยทำไม gravel ขุดแล้วไม่เป็น flint อ่ะฮะ
มึงก็มึงวางนี่ไง
อ้าว นี่ไงได้แล้วปลาพร้อมลุยไปกันเลยบอยเย้ได้ไปนรกแล้วโอ้โหดีใจว่าไปนรก <laughs> เฮ้ยมึงจะกูทำไมมากูสิมาหาแท่งเบส จะเจอเบสไม่ได้กู
เราต้องหาปราสาท
ว้าย แล้วเราจะหาปราสาทที่ไหนล่ะเฮ้ย
นั่นสิ
โอเคทุกคนลุยหาปราสาทบอยถ้าเราเอาทองไปแลกกับพิกกี้มันจะได้ป่าวะไม่น่าได้มั้ง
มันได้ได้ได้
ได้เหรอแท่งเบสอะนะ
อืม
แล้วมึงมีแท่งทองเหรอ
มีอยู่หกอันแต่มันก็คงไม่ได้รวงไม่มีไปหาเบสดีกว่าง่ายกว่า
อ๋อ เฮ้ยนั่นใช่ไหมบอยโอ้เจอแล้วทุกคนโอ้โหแล้วแต่ที่เดิน
เดินมาเป็นเดินมาตั้งนาน
ใช่เอาแล้วทำไมอ้ายแล้วทำไมมันตีเราอ่ะเดี๋ยวก่อน
อ้าว มึงไม่ใส่ชุดทองไม่ใส่ชุดทอง
อ๋อเออเรื่องชุดทองโอ้ยจะมาแล้วก็ยังโง่กูกูโดนด่านี่แหละแล้วมึงไม่ชุดทองเหรอ
ไม่มีกูเดินมึงอ่ะ
อ้าย เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันไม่ชุดทองไปเล่นนานโอ้กูไม่อยู่แล้วอ้าย
เอามึงทิ้งกูงี้เลยเหรอ
โอเคกูรอดแล้วโอ้โหมันมีตัวยิงธนูด้วยบอยเราไม่ต้องสนใจมันเราสนใจแค่เบสก็พออ้าย
เบสเบสกูจะว่าเอาเบสเอาเบสเอาแค่เดียวพอค่าให้อันเดียวแล้วพอจะถอยกลับบ้าน
โอเคโอเค เออ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพอโอ้โหกูมาในรถตั้งนานเพื่อแค่นี้อ้ายตอบไหม
ได้แล้ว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 กลับบ้าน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 
โอเค บอยใต้ของตูนะระวังกู
ทางประตูทางประตูที่ที่กองมึงอะที่กองมึงอะ
เออโอเคโอเคอ่ะสร้างเสร็จแล้วทุกคนไปไปไปกลับเร็วกลับเร็วเฮ้ยเร็วบอยจุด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 
กลับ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 จุดมึงจุดดิมึงจุดดิมึงจุด
เอา ไฟเช็คไฟเช็คจุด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 โอเค
ไปกลับบ้าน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 
กลับกลับกลับ อ่ะได้แท่งไฟแล้วทุกคนโอ้โหจะหาได้ด้วยความลำบาก
รอมันมืด
อ่ะก็ต้องรอเมื่อเด็กโอ้ยไม่ต้องรอหรอกผมว่าปรับเป็นกลางคืนไปเลยจะได้หาได้แมวได้
เฮ้ยมึงโกงเหรอ
เอออ่ะไม่ได้โกงโอ้โหจะเจอได้แมวปะเนี่ยแล้วโอกาสเจอมันจะสักกี่เปอร์เซ็นต์มาบอยกูอยากรู้
เออแล้วเราอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอเว้ยมันยากเว้ย
เดี๋ยวเราต้องทำถ้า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 เราจะทำธนูเราก็ต้องหานั่นนะบอยหาใย ถ้าจะทำลูกธนูเราก็ต้องหาขนไก่อีกอะแล้วไก่กูกูไม่เจอไก่ไม่เจออะไรเลยว้ายอ๋อถ้าลูกธนูเราหาจาก skeleton ก็ได้นี่หว่าอ๋อใช่ใช่ใช่มัน drop ใช่ไหมบอยเอ้า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ drop อ่ะโอ้ยลุยหาต่อโอ้ยมึงยิงกูเหรอโอ้โหสองตัวฮะกูเกาะเพชรมึงไม่มีเกาะเอาธนูมาเออได้ธนูแล้วเว้ยหนึ่งลูกโอเคทีนี้เราก็ต้องหาเอ่อแมงมุมทุกคนอ๋ออ้าวแล้วกูไปใหญ่ไอตัวตอนไหนวะหนึ่งอันกูเพิ่งเห็นเอ้า
เอ้าโธ่
โอ้ยกูจะโดนด่าโอ้หลายช็อตเลยเนี่ยไม่ไม่หลายช็อตหรอกทุกช็อตเลยของครบแล้วบอยทีนี้ก็เหลือ
เขาเป็นอะไรค่ะเดนแมน
ก็นั่นแหละก็เหลือบอยหา
เฮ้ยกูเจอแล้ว
เจอได้แมวเหรอ
เอ้าโดนโดนกูโดนกูแค่นั้นแหละ
โอเค อ่ะกว่าจะเจอ
เรียบร้อยดอกเมียหนึ่งแล้วเมียหนึ่งแล้ว
เออ โอเคโอเคมีแค่เดียวก็พอแล้วบอยแล้วก็วางโต๊ะครับ กูตกใจ ไอ้ไม่ดิ กูตลกกับมึงเหรอ กูตกใจจริงจังนะเมื่อกี้ไอ้เก็ตเดี๋ยวจะโดนกูโอ้ยแล้วก็ใส่กล่องไปครับทุกคนบอยจะก๊อปอะไรอีกไหมใส่กล่องมาเลย อ่ะ
แล้วไม่มีละ
กูก๊อปหมดนี่แหละอ่ะก๊อปเลยปิ้งอ้าวโอ้ยท็อตก็วางโอ้ยกูตกใจจะทุบท็อตทำไมโอเคโอเคเอาเลยบอยบอยฝากทำอ่าหรือจะให้ผมทำดวงตาให้เผื่อทุกคนอยากเห็นว่าดวงตาทำไงอ่ะเดี๋ยวผมทำเองดีกว่า
ก็มา ทำ ทำไปหมดเลยกูเขียนละ
ฝาก ฝากบอยเก็บของในกล่องให้หน่อยแล้วก็เอามารวมกันในกล่องนั่นน่ะกล่องข้างบนตรงโต๊ะคราฟเนี่ยนี่แกดวงตา Ender ได้มาแล้วลูกหนึ่งเย้ขายอีกรอบ อ่ะโอเคได้มาสิบเจ็ดลูกแล้วอ่ะบอย
นี่
ไปหาเลย
นี่
ฮะอะไร
นี่
อ๋อเออเอาจริงก็มาก็ได้ดีว่ะโอ้ธนูเยอะมาก กูเห็นแบบของแล้วมันกูภูมิใจบอยแต่รู้ไหมสิ่งที่
กูใจอะไร
แต่รู้สิ่งที่เราลืมทำรู้ไหมคืออะไร
ธนูไง
ไม่ใช่แอปเปิลทอง enchant มึงจะไม่เอาเลยไง
อะไรวะ ไม่ลองแต่ฉันทำไม่ได้ไม่ใช่ใหม่
ธนูอ่ะกูมีไอแอปเปิลทองธรรมดาหมายถึงแอปเปิลทองธรรมดาบอยมีทองตัวใช่ไหมขอหน่อย
มีหกอัน
อ่ะ drop มา โอเคครับต่อไปกูต้องหาแอปเปิลบอยแอปเปิลถ้าเราขุดไม้มันมันจะ drop ให้ใช่ไหมถ้าเราตัดต้นไม้หมดต้นอะบอย
มันแล้วแต่มันแล้วแต่ต้น
อ่ะก็ได้แหละแล้วแต่ดวงอ่ะผมต้องขุดอ่ะก็ต้องรอดูทุกคน
กูมาเจอแล้วกูมาไกลมากๆไอทีกู
เจออะไร drop ยังเฮ้ย drop แล้วโอเคได้แอปเปิลทองมาแล้วพี่บอยเจอแล้วใช่ไหมอ่ะก็เดี๋ยวไปหาบอยเลยมา โอ้ยไหนอ่ะ
วิ่ง
อ๋อลงแล้วใช่ไหมไปลงเลย มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งไปบอยเรายังไปไม่ได้อ่ะได้มายี่สิบสี่ลูกสามสิบลูกพอไหมบอยพอเลยเนาะนี่พอไหมวะอ่าอ่ะได้มายี่สิบสี่ลูกแค่นี้ก็พอแล้วแหละอ่ะคนละสิบสองไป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  โอ้โหลุยคลิปเอาจริงนะทุกคนคลิปนี้เราเล่นมาแล้วสี่สิบนาทีโอ้โหกว่าจะหาได้แต่ละอย่าง
ก็เพราะมึงลีลาไง
ด้วยความยากลำบากก็มันหาของยากอ่ะจะล่อไปเลยกูฆ่ามังกรอย่าลืมกินเลยว่าทองนะบอยกูทำมาตั้งนาน <laughs> สรุปขุดท็อตสรุปวางท็อตหรือว่าขุดง่ายกว่ากันวะ กูเริ่มลังเลแล้วมา
ไปแล้วเว้ย
ลุยลุยลุยไอ้ว่าทองเรามีเยอะไม่ต้องห่วงไปเลยไปเลย
วู้ฮู้
ไปนะผมไปแล้วก็ตีก็หมดตู้ไปเลยแล้วก็ตายหาไปเลย <laughs> ไอ
โอ้ย
เออโตละ สู้สู้ว้ายมันยิง fireball ออกมาแล้วโอ้โหไม่ใช่ fireball สิเราเรียกว่าไฟ Ender นั่นแหละเปลี่ยนชื่อ
ลมหายใจมังกร
อ๋อเออลมหายใจมังกรเออกูลืมกูลืมคือแบบลมหายใจมังกรเหม็นทุกคนแบบเราก็เลยเจ็บนะครับทุกคน
มึงบูลลี่มังกรเหรอ
อันนั้นถึงไหมบอยข้างบนสวยน่ะ
ถึงทำมึงยิงดีๆอ่ะ
อ่ะถึงแล้ว แต่ข้างหลังเรายังไม่โดนนะบอยข้างหลังนั่นน่ะขวามือเราอ่ะ
หมดยังวะ
อ่ะนี่
เออเดี๋ยวค่อยไปยิงอีกทีนึง
นั่นน่ะข้างบนนู่นสูงสูงน่ะ
อ่ะ
นั่นน่ะสูงสูงนู่นนู่นน่ะนู่นนู่นยังกูต่อแล้วกันไม่ใช่มายิงมาแล้วกูตกตายนะเดี๋ยวกูยิงให้ เอ้ยไม่โดนนะ เออโดนแล้วบอยเหลือตรงนั้น
ตัวนี้นึงตัวนี้นึงตัวนี้นึง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออผมแล้วบอยผมแล้วห้ามเลิกนะจุ๊บจุ๊บมา
เออ ไม่เอาเลิกเลิกเลิกกูไม่เอาไม่ง่วงมึงละ
ว้ายมันไม่มาหากูเดี๋ยวก่อนมึงอย่ามาหากูมังกรเร็วอ้ายมาแล้วกูตาโอเคทันกูรอดกูรอดกูเก่งอ้าวมันจะไม่หมดดิบอยข้างบนแล้วน่ะ
มึงแหมแล้วมึงไม่บอกที่ช่วยเลยบอกหมดกูต่อยแม่งเลย
อ้าว อ้าวกูได้หมดแล้วอีนี่ดิอ่ะ อ่ะหมดจริงๆแล้วอันนี้หมดจริงๆแล้ว
โอ้ย กูจะโดนอะไรตายเว้ย
อ้าย โอ้โหกูตกอีกแล้วโอ้ย อ่ะหมดแล้วหมดแล้วบอยสู้สู้ฆ่ามันฆ่ามันถ้ามีเตียงป่านี้แบบ แบบง่ายไปแล้ว เออ เอ้ยตายกระโดดตี เพิ่ม damage ตาย เออ
อืม
เร็วเข้า
ประมาณสามรอบที่เราต้องตีมันเลย
อ๋อเหรอรู้ได้ไง
เพราะว่ากูกูฆ่ามังกรมาก็สิบรอบเพราะกูไปหาแถมลาเฟลมา
ก็มังกรได้เหรอวะอ่ะก็มังกรออกไปได้ มันเป็นมันเป็นมังกรไม่ใช่บอสกูลืมไป โอ๊ย มันมีธนูแบบเล่นกลับมาเป็นไฟได้เหรอพี่ธนูไม่เข้า
มันก็คือมันยิงมันยิงไปตรงหน้ามันไงมันเลยเป็นไฟ
เหรออ่ะตายแล้วที มันลอยไปไกลแล้ว โอเคโอ้ย อ่ะถือว่าวันนี้เราก็ใช้ถือว่าวันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จเนาะอืมเอาจริงนะกูเหนื่อยมากเลยการแบบ <laughs> เอาชีวิตรอดนี่ขนาดกูโกงไว้เนี่ย โอเคทุกคนไปกันสำหรับการเล่นไม้กระทาแวนพิเศษที่สามารถกอล์ฟวานได้วันนี้
สู้เปล่าสู้เปล่าสู้สู้สู้เปล่าสู้เปล่า
ฮะ ไม่ต้องสู้หรอกเพราะเราสู้กันไปแล้วไงเคยสู้ไปแล้ว <laughs> จำไม่ได้แพ้ชนะทุกคนคิดเห็นกับไม้นี่ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราแค่จับเวลาสิบห้าทีมันก็เลยจะเร็วไปหน่อยแต่คลิปนี้คือแบบนะเราก็ได้รู้อะไรหลายอย่างเลยนั่นแหละอ้าวทิ้งทำไมอ่ะงั้นสู้ดีกว่ามาศึกสู้ไอ้จะแพ้ชนะเย้ศึกสู้ชนะไปทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมชนะบอยไปแล้วก็ชนะบอยไปด้วยเนาะโอเคเย้
สู้เปล่า ที่เทกว่านะ แหละ แต่กี้ผมชอบดูคนอะไรช่องผมอยู่แค่ชิคกี้พาย